สุนัขจิ้งจอกกับแพะ สวัสดีค่ะเด็กๆ สุนัขจิ้งจอกตกลงไปในบ่อน้ำขึ้นไม่ได้ แต่ทำไมพอเห็นเจ้าแพะแล้วจึงขึ้นมาได้ สุนัขจิ้งจอกทำอย่างไรใช้วิธีไหน ถ้าเด็กๆอยากทราบต้องมาฟังนิทานอีสปเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับแพะค่ะ ก่อนอื่นออกเสียงภาษาอังกฤษกันก่อนนะคะ สุนัขจิ้งจอก fox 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 แพะ goat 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 สุนัขจิ้งจอกพลาดตกลงไปในบ่อน้ำ พยายามตะเกียกตะกายอย่างไรก็ปีนกลับขึ้นมาไม่ได้ หลังจากที่มันอยู่ในบ่อน้ำเป็นเวลานาน มันคิดได้ว่ามันจะต้องตายอยู่ในบ่อน้ำนี้ คงขึ้นไปไม่ได้แล้ว และแล้วก็มีแพะตัวหนึ่งเดินผ่านมา แพะรู้สึกกระหายน้ำเป็นอย่างมาก เห็นสุนัขจิ้งจอกอยู่ในบ่อน้ำจึงถามว่า น้ำลึกหรือน้ำตื้น น้ำเย็นไหมจ๊ะ รสชาติเป็นอย่างไร จืดสนิทดีหรือไม่ สุนัขจิ้งจอกเห็นแพะและได้ฟังก็ดีใจ ตั้งใจจะหลอกแพะเพื่อเอาตัวรอดจึงตอบกลับขึ้นไปว่า น้ำจืด เย็น รสชาติดีน่าดื่มเป็นที่สุด ว่าแล้วก็ทำท่าเริงร่าดื่มน้ำเล่นน้ำอย่างมีความสุข เจ้าจงกระโดดลงมาดื่มน้ำเล่นน้ำกับข้าเถิด เจ้าแพะที่กำลังกระหายน้ำมาก ตามไม่ทันเล่ห์ของสุนัขจิ้งจอก และไม่ได้คิดให้รอบคอบก่อน จึงกระโดดลงไปตามคำชวนทันที ตุ้ม แพะกระโดดลงไปในบ่อน้ำ สุนัขจิ้งจอกรอโอกาสอยู่แล้ว ตะกายขึ้นหลังแพะ เหยียบเขาของแพะ แล้วกระโดดขึ้นจากบ่อทันที เจ้าแพะตกใจมาก รู้ว่าตนเองกำลังตกอยู่ในอันตราย พยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากบ่อแต่ก็ไม่สำเร็จ จึงกล่าวอ้อนวอนสุนัขจิ้งจอกว่า ท่านสุนัขจิ้งจอก ได้โปรดช่วยข้าขึ้นไปด้วยเถิด สุนัขจิ้งจอกตอบว่า ข้าไม่ช่วยเจ้าหรอก ก่อนเจ้าจะกระโดดลงไป เจ้าควรคิดให้รอบคอบก่อนมิใช่หรือ ถ้าเจ้ามีไหวพริบได้มากเท่ากับเคราของเจ้า เจ้าคงไม่เสียทีให้แก่เรา เจ้าจงอยู่ในบ่อน้ำนี้ต่อไปเถิด ว่าแล้วก็วิ่งจากไปทิ้งให้เจ้าแพะโง่อยู่ในบ่อน้ำนั้นแต่เพียงตัวเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะทำสิ่งใดต้องคิดให้รอบคอบก่อน มิฉะนั้นจะเกิดความเสียหายหรือเกิดอันตรายได้ เด็กๆต้องระวังนะคะ เล่นน้ำก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะคะ อย่าไปเล่นคนเดียวอันตราย ที่สูงๆก็ไม่ได้นะคะ ต้องระวังอย่าไปใกล้ๆ พลัดตกลงมาแย่เลยนะคะ พบกับอาร์ตี้เจี๊ยบได้ใหม่ค่ะ บาย